ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ Double Stem Cell World นะคะ มีความภูมิใจเนาะในการเปิดตัวครั้งแรกนะคะ เกี่ยวกับการถ่ายทำนะคะสำหรับธุรกิจใหม่นะคะ ก็คือ Stem Cell ระดับโลกนั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับคุณโอประสิทธิ์นะคะ
ครับ
สำหรับคนที่จาก ผู้ใช้เปลี่ยนมาเป็นผู้ร่วมธุรกิจนะคะก็ยังไงเนี่ยตานะคะ
ครับ
อยากให้คุณโอเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ทำไมถึงเข้ามาทำสเต็มเซลล์หรือว่ารู้จักสเต็มเซลล์ได้ยังไงนะคะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะ
ตอนแรกนะครับผมก็รู้จักกับคุณ Patsita เนี่ยทาง Facebook นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าสวยดีนะครับก็เลย add เป็นเพื่อนกันครับ
โอ้ค่ะ อืม
แล้วทักกันครั้งแรกคุณตาบอกว่าขายสเต็มเซลล์นะครับ
อืม
ผมก็เลยถามว่าสเต็มเซลล์มันคืออะไร
อืม
คุณตาก็ แท็กรูปภาพมาให้ดูนะครับ ผมก็ได้ศึกษาดูประมาณ1วันนะครับแล้วก็
อืม
นัดเจอกันกับคุณ Patsita นะครับแต่กว่าจะได้เจอกันก็อีกหลายวันนะครับเพราะว่าคุณ
ค่ะ อีกหลายวัน
Patsita ยุ่งมากเลยครับ
อ๋อค่ะ
พอเจอกัน พอเจอกันแล้วปุ๊บใช่ไหมครับคุณ Patsita ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ double สเต็มเซลล์เพิ่มขึ้นมากอีกนะครับ
อืม
แล้วก็ผมก็ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูนะครับ
อืม ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ใช้ตอนใช้สเต็มเซลล์นะครับ1สัปดาห์แรกนะครับผมรู้สึกว่าร่างกายผมเนี่ยมัน กระชุ่มกระชวยนะครับ
อืม
แล้วก็เหมือนวัยหนุ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่แก่นะครับแต่ว่าก็29แล้วครับแต่มันเหมือนกลับมา18 19อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วในเรื่องของผิวพรรณหน้าตาล่ะคะ
ใช่ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเอ่ย
ผิวพรรณแต่ก่อนสิวผมก็เยอะๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นฝ้าด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็รูขุมขนตรงเนี้ยครับมันจะเยอะมากนะครับแล้วเป็นสิวเสี้ยนที่จมูกนะครับแล้วมันจะจางลงครับผม
อืม เอ๊ะ เห็นคุณโอบอกว่ามีซีสต์บริเวณใบหน้าด้วย อันนี้ยังไงคะ
ตรงเนี้ยครับมันจะเป็นก้อนเนื้อแข็งๆนะครับ
อืม
มันเป็นขาวแล้วก็ พอใช้หมดประมาณ3แพ็คนะครับ มัน จากมันขาวๆมันจะบวมขึ้นนะครับเหมือนสิวมันจะแตกนะครับแล้วคราวนี้มันก็ยุบไปยุบแห้งไปเองนะครับพอใช้แพ็คที่4ครับ
อืม แต่ตอนนี้ที่ตามองนี่มองไม่เห็นเลยนะคะว่า
ไม่เห็นแล้วครับ
ไม่เห็นเลยแล้วผิวหน้าดูเรียบขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
เห็นว่ามีทีเด็ดด้วยที่คุณโอรู้สึกว่าประทับใจมากในตัวของสินค้า Double Stem Cell ของเรา
อ๋อสำหรับ ไอ้ที่เด็ดนะครับผมว่า สำหรับเรื่องผู้ชายนี่ทุกคนก็ต้องการนะครับ คืออย่างวันนั้นคุณ Patsita บอกว่ามันเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับ ผมก็เคยฟังหลายๆบริษัทนะครับ หลายๆตัวสินค้าที่เขาพูดกันเรื่องนี้นะครับ แต่พอผมก็นั่งขำอยู่นะครับ
อืม
พูดตรงๆเลยนะครับแล้วพอผมมาลองใช้ดูนะครับแพ็คแรกก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับพอหมดแพ็คที่สองเนี่ยรู้สึกว่าน้องชายผมมันจะตื่นเช้ากว่าทุกวันปกตินะครับแล้วก็มันจะตื่นนานนะครับ
อืม โอ้ขนาดนั้นเลย
คือ มันรู้สึกว่ามัน18 19อะครับ
อืม ไอ้18 19ที่พูดถึง
อายุนะครับอายุ
อ๋อ
เหมือนตอนเราเป็นหนุ่ม18 19
อ๋อมีความคึกคักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ใช่ครับผม
อันนี้ก็ขึ้นเรทชอชิงนิดนึงนะคะ แต่ว่าคือเรื่องจริงเราก็เลยยังจะต้องพูดนะคะ ว่าช่วยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วจุดเปลี่ยนอะไรที่คุณโอรู้สึกว่า เอ๊ะ มาลองร่วมธุรกิจด้วยดีกว่า
คือผมมองเห็นแล้วตัวสินค้านะครับก็คือ ผมใช้เองใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ดีผมไม่กล้าบอกต่อนะครับ
อืม
มันจะเสียตัวผมด้วยนะครับ
อืม
ก็คือผมใช้ดีแล้วผมก็อยากจะแนะนำเพื่อน
อืม
ร่วมโลกด้วยกันนะครับผม
อืม
ให้เขาได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆไปใช้นะครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งได้ศึกษานะครับ มันไม่ใช่เฉพาะว่ารูปร่างหน้าตาแล้วก็ความหนุ่มนะครับ แล้วมันยังช่วยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับ
อืม
หลายๆโรคนะครับผม
ก็คือเรียกว่าตัวเดียวแล้วช่วยหมดทั้งสุขภาพผิวพรรณหน้าตาความอ่อนเยาว์ลงคุณโอก็เลยมองเห็นโอกาสที่จะมาร่วมธุรกิจด้วย
แล้ว ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ แล้วที่พอได้ร่วมเข้ามาในธุรกิจกับทาง Double Stem Cell World เนี่ยแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าธุรกิจที่นี่ทำง่ายมากเลยครับ
อืม
แผนการจ่ายทางการตลาดของเขาเนี่ยก็ work มากๆครับผม
ค่ะ
ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับว่าการจ่ายเป็นวันเป็นวินาทีนะครับ เป็นสัปดาห์เนี่ยวันต่อวันนะครับ
อืม
แล้วก็มีรายเดือนให้ด้วยนะครับ
อืม
สุดยอดมากครับ
โอเคเห็นไหมคะนอกจากสุดยอดเนี่ย ตาถามคุณโอนิดนึงว่าหลังจากที่มาจอยธุรกิจกับเรานี่คุณโอทำจริงจังนี่ประมาณกี่วันคะ
6 วันแล้วครับ
6 วันขอถามเรื่องรายได้นิดนึงค่ะว่าหลังจากที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจที่บริษัท ARS Global Network โดยทีมงาน
ครับ
Double Stem Cell World เนี่ยคุณโอได้รายได้จาก ตัว Double Stem Cell World เท่าไหร่คะ
6 วันแรกนี้นะครับก็คือ ก็ได้1,000 กว่าเหรียญนะครับ
1,000 กว่าเหรียญค่ะ
ครับ
ตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ40,000 ต้นๆนะครับ
40,000 บาทนะคะประมาณ 40,000 ต้นๆนะคะ
แล้วก็ในการจำหน่ายปีอีก10,000 กว่าบาทนะครับ
เรียกว่าเยอะทีเดียวรวมเป็นเสร็จประมาณ
ก็ประมาณ50,000 กว่าบาทครับ
50,000 บาท 6 วันนะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้พูดชวนเชื่อนะคะ
ครับ
ทุกอย่างมีหลักฐานนะคะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยตาจะทิ้งเบอร์โทรคุณโอไว้ให้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าตัวสินค้าเนี่ยสามารถติดต่อคุณโอได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เรื่อง statement ของรายได้ที่คุณโอพูดไปเมื่อกี้เนี่ยอันนี้เรามีตัวตนที่จะยืนยันนะคะ ยังไง
ใช่ครับ
ฝากติดตามด้วยสำหรับ Double Stem Cell World นะคะ โดยบริษัท ARS Global Network ค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ